ไป
โอ้มีแต่มื้อนี้เนาะ
โดย
มื้อนี้อยู่เรือนเฮ็ดหยังซะพอมื้อนี้
อืม
มื้อนี้อันที่ว่าตั้งใจเฮ็ดห้องน้ำมาแหล้ว
โอ้เฮ็ดห้องน้ำ
โดยบ่มีห้องน้ำ3-4
โดยโดย
อืม
ปีแล้วเฮ็ดอันนี่ก็เงินป้าเอาให้
อืม
อืม
มา
ป้าทางไหนเป็นเอื้อยบ่
เป็นเอื้อยทั้งเมีย
โอ้
เฮ็ดห้องน้ำใกล้สิแล้วแล้วบ่หรือจั่งใดหั้นนะ
ยัง
ยัง
ยังอยู่
ได้แต่สังกะสีกับอันหัวสวบ
โอ้
<laughs> ยังหาเงินอีกซะก่อน
เพิ่นเฮ็ดกับหัวส้วมมันก็เอาตีนรถได้ซ้ำบ่ไป
ติดรถ
ชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้น
มันบ่มี
ทางบ่
โอ้สร้างว่าแท้อันนี้
แม่นี่ท่อเลย
โอ้ตีนรถใหญ่อันนี้นะ
แม่นติดละ10 ล้อ
ประมาณจักท่อนี่จักตีน
ประมาณว่าเก้านี่แหละ
อืมกราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาผมพอสาวนวลมื้อนี้เนาะทางสาวนวลก็มาหาทางน้องเมย์เพิ่นเนาะแต่เมื่อกี้นี้ก็บ่ได้โอ้ได้ลมนำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลังจากมอบเครื่องมอบของให้ทางน้องดาน้อยเพิ่นเนาะโดยฮะทางเฮาก็สิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าทำมาหากินหยังบ่แต่ละมื้อเนาะคือว่าเพิ่นก็อยู่เรือนอยู่ซานบ่หรือว่าแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยฮะจั่งใดก็ทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาเพิ่นก่อน
สำบายดี
สบายดีเด้อสบายดี
อีกเนาะ
ไปยังน้อยเอ้ย
โดย อ้าว <laughs> เว้าไปอีกแล้วอันนี้บ่ทานี่
ว่าไป
เอามันจังคล่องกันเด้
อืม
คล่องกันเนาะ
เจ้าจะเข้ากล้องกับเขานะแม่
ได้อีหล่าบ่ได้มาหาหลายมื้อเลยบ่ได้คิดฮอดบ่อา
<laughs> คิดฮอดอยู่
<laughs>
แม่นบ่เนาะ
คือบ่เห็นถามหาติ <laughs> เออ
อา อืมใช้พากันกินข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วบ่ข้าวเที่ยง
ยังกำลังสิตำบักหุ่ง
โอ
โอ้้ตำบักหุ่ง
เมื่อกี้ไอ้นี่ขึ้นตลาดมาแต่ตลาดไปซื้อบักเพชรกับอันซื้ออันนั้น
ขี่หยังก็ไปน้อง
อืม
ขี่รถถีบตัวเพิ่นนั่นเอา
ตะมง
อ๋อ
มาให้หั้นแหละ
อื
กับน้องหมี
ม
คือสิไคแน่เนาะบัดนี้เนาะ
เอานางน้อยนางน้อยไปแล่นไปหยังบ่
อย่างน้อยก็ คือสิไคแน่ไคกว่าย่างเนาะ
ก็ใครกูได้เนาะสมมุก
แม่น
พอดีแล้วซะข้อยสิได้พักท้องพักไส้
อือ
เออเอาว่าตำบักหุ่งเนาะว่าของกินเนาะอา
เนาะ ตำบักหุ่งอาหารเที่ยง
มะฮุ่งก็ซื้อเอาบ่อีหล่ะ
แม่นแล้วก็ซื้อมากิน
อื
อืม
มซื้อเอาเนาะอาอยู่ทางพี่บ่ได้ปลูกบ่ซะอีหล่ะ
จะบ่ได้ปลูกต้นมะฮุ่งบ่ซะ
บ่ได้ปลูกบ่
ปลูกค่ะมันนั่นกินเกือบคุมื้อเลยเนาะ
โอ
อื้
ปลูกยากแล้ว
ม
กินส้มแล้วก็
ค่อยปลูกปีกายนี่เป็นชาว 30 เป็นตัวปลูกเบิด
มันแบบเป็นบ่ดกหั้นนะ
คือว่า
แล้วตัวแม่ตัวนึง
อาหารเที่ยงเด้มื้อนี้เนาะ
แม่น
ทุกมื้อเนาะ
แม่น
โอ้เนาะใหญ่นำก็บ่ทันแน่
มัน
<laughs>
บ่ทันนั่นแหละ
คือว่าแหล้วบ่มีกับข้าวกับน้ำก็จำเป็นก็เอามาตำ
อืม
แม่น
แม่น
พอได้บรรเทาเนาะ
อืม แม่นพอได้กินได้ยำคือว่าแหละ
แม่น
<laughs> บ่ได้กินได้หยังแม่นแหละ
อื
พอได้กินพอได้หยำพอได้อันนั้น
ม
เออๆดีแล้วเนาะอีหล่าเด้ซะขี่รถถีบไปโรงเรียนเป็นจั่งใด
ม่วน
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 บ่เมื่อย
<laughs>
คือว่าม่วนน่ะ
เด้บ่ได้ย่างเนาะ
มันมีเสียงเพลงบ่อีหล่ะ
เปิดเพลงไปนำบ่ <laughs> คือว่าม่วนว่าซั้นเนาะ
<laughs> เออ
อืม
ขี่ซ้อนกันไปบ่อีหล่ะกับ
โดย
หมอน้อยนี่กับไอ้
โดย
อืม
บิงบ่โอ้ซ้อนกันไปเนาะตอนเที่ยงน่ะพากันซ้อนกันมาจั่งซี้บ่อีหล่ะ
บ่กินข้าวโรงเรียน หมิงกินข้าวโรงเรียน
โอ้กินข้าวอยู่
เราบ่ได้กิน
โอ้เจ้าน่ะเที่ยวมาบ่อีหล่ะ
อืม
โดย
โอ้ผู้น้องนี่กินข้าวอยู่โรงเรียนบักหล้าซื้อบ่หรือว่าห่อข้าวตำแจ่วไปบ่
คั่วไข่โตะอันเพิ่นเอามาให้หั้นแหละโตะที่เจ้าเอา
อืม
อ๋อ
มาให้หั้นแหละ
เออๆ
ไข่
ไข่
อืม
คั่วไข่ต้มไข่
ต้มเอาเด้อบักหล่าเด้อต้มผู้ละหน่วยผู้ละหน่วย
คั่วไข่ต้มไข่ไปกิน
มีแต่กินไข่บ่เออ
แม่น ปลากระป๋องหั้นแหละ
โอ
ก็
จั่ง
้
อืม
กินนั่นกันไป
สำบายเนาะ
กันมาบ้านก็ต้มมาม่า
อืม
แม่น ก็กิน
<laughs> เออ
กินอันนี้แหละ
เออ
สองอย่างเด้เนาะ
จั่งอันนั้นเนาะ
สองสามอย่างนั่นแหละ
หมุนเวียนไปเนาะ
<laughs>
แม่น
เออ
คือว่าแต่นอกนี้ก็จักสิหากินหยังเนาะ
ก็ยังดีได้กลัวจำแจ่วอยู่เด้หั้น
แม่น
เออ
กินของเก่าก็ได้ <laughs> กินแบบเก่าก็
<laughs>
อา
แซ่บเด้อหั้นเนาะต้มหมี่ก็เออ
แม่น
แล้วบัดนี้รู้สึกว่า
ทำไข่ไข่อยู่เด้เนาะ
มาลูกมาอย่าตากแดดไรลูกเอ้ย
พ่อไอ้อยู่บ้าน เพิ่นบ่ได้ไปงานบ่ซั้นมื้อนี้
บ่มื้อนี้อั่นเพิ่นบ่ได้จ้างหยังเดะบ่มีคนมาจ้างหยังก็เลยบ่ได้ไป
โอ้ ก็เลย
มีแต่
อืม
อยู่เรือน
โดย
อืม เดี๋ยวเอาพ่อมานั่งนำบ่มาพี่ก็ได้เด้อทางพ่อเด้อ
มาผู้ทางพ่อมื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดเวียก
เจ้า
อ้าวสบายดีป้าลุง
เฮ็ดงานบ่มื้อนี้เนาะ
บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกมื้อนี้
แหน่เด้อ
อื
สบายดี
โอ้โดย
โดยอ้าวเข้ามา
ม
สำบายดี
เจ้าบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกมื้อนี้
นั่งนำลูกนำเต้าก็ได้เนาะ
ได้ล่ะ
บ่ได้ไอ้
มื้อนี้ จั่งสิได้พ้อหน้าพ้อตา
เจ้า
อื
ทางพ่อเพิ่นเนาะ
โดย
ม
เลย
มาแต่เก่าก็บ่ได้พ้อทาง
สบายดีเจ้า
เลย
พ่อเพิ่นจักเทื่อ
เจ้า
บ่เห็นหน้าเห็นตา
โดย
ว่าหน้าตาแบบใดเนาะ
โดย
นี่ก็คือของพ่อเพิ่น
อ้าวเจ้าก็เว้า
แบบคน <laughs> แบบคน
มื้อละเอาอันนั้นมาหั้นเด้
โอ้มื้อนั้นบ่โอ
แบบคนน่ะ
้โดย
ก็มื้อละเอาเงินกับอัน
เพิ่นบ่
โอ้ยเว้าไปเลยว่า
โดย
อืมเนาะ
ท่าลืมแน่
ลืมแล้วบ่ทาซะเนาะ บ่ได้มาหาทางเพิ่นโดนเติบ
<laughs>
เจ้าของเพิ่นก็มาเอาเจ้าของเพิ่นมา
เลยเนาะ
โอ
เอาแล้วเพิ่นให้เงิน
้
อืม
100,000น้ำใจ
โอ้ดีแล้วเนาะ
ดีๆเนาะ
บ่ได้ซื้อได้ใช้ น้ำใจเพิ่นเล็กน้อย
ทางพ่อนี่ก็ไปเก่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทุกมื้อเนาะพ่อเนาะ
โดย
บ่ได้อยู่บ่ได้เซานะ
แม่นนะ
โดย
มื้อ
<laughs>
มื้
นี้แหละฝาก
อนี้หรือว่าพักมื้อนี้นะ
เขาบ่มานำเอาเนี่ย
อื
โอ้
ถ้าเพิ่นบ่มานำเอา
มโดย
อันเวลาไปแต่ละมื้อพ่อเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับหยังแหน่ซะนี่
แบกบางเทื่อก็แบกถ่านแบกข้าวอิงตามเวียกแหละ
โอ
อื
้
ม
อิงตามผู้จ้างเฮ็ดแหม
โอ้ๆๆ
โดยโดย
เขาเพิ่
เอา
อืม
นใช้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปพอได้เงิน
มาแม่ลิ้นเลย
อาๆ
เอาปูนาตาไปให้เพิ่นเบิ่งดูเพิ่นอยากเบิ่ง
ซื้อของอยู่ของกินซื้อข้าวเลี้ยงลูกแหละ
โอ้ ม่วน
ได้ไป
โอ้มีแต่มื้อนี้เนาะ
โดย
มื้อนี้อยู่เรือนเฮ็ดหยังซะพ่อมื้อนี้
อืม
มื้อนี้อั่น ที่ว่าตั้งใจเฮ็ดห้องน้ำมาแหล้ว
โอ้เฮ็ดห้องน้ำ
โดยบ่มีห้องน้ำ3-4
โดย
อืม
ปีแล้วเฮ็ดอันนี่ก็เงินป้าเอาให้
อืม
อืม
มา
ป้าทางใดเป็นเอื้อยบ่
เป็นเอื้อยทั้งเมีย
โอ้เพิ่นทำงานอยู่ไสอยู่ลาว
เพิ่นเฮ็ดเวียกอันเกี่ยวกับอันแบกเครื่องแบกหยังนี่แหละผัวเพิ่น แบกเป็นหัวหน้าแบกเครื่อง
อื
อ๋อเออๆๆ
ม เฮ็ดห้องน้ำใกล้สิแล้วแล้วบ่หรือจั่งใดหั้นน่ะ
อืม
ยัง
ยัง
ยังอยู่
ได้แต่สังกะสีกับอัน หัวสวบ
โอ้
<laughs> ยังหาเงินอีกซะก่อน
เพิ่นเฮ็ดกับหัวส้วมมันก็ เอาตีนรถได้ซ้ำบ่
ติดรถ
ชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้น
มันบ่มี
ทางบ่ทาแบบเอ้าเพิ่นเฮ็ดแนวไหนนี่วะ
เออๆ
ประมาณจักอย่างครับ
ประมาณ
อืม
7เซนนี่แหละ7เซน 8เซนนี่
จักเส้น แบบเบียนๆขึ้นเลยสมมุติ
อันนั้นน่ะคือ
แบบเฮ็ดคือแบบ
เอาอย่าง
ท่อส้วมบ่นั่นน่ะ
ท่อหั้น
เฮ็ดคือท่อเป็น
มันคือ
อื
หยังรถ
ท่อมันบ่มีเด้
ม
แบบท่อมันแบบบ่มี
เอา
ก็เลยเอาตีนรถ
บ่มีเงินซื้อ
อ่ะเดี๋ยว ลมกันจักหน่อยแล้วเราจั่งพากันไปเบิ่งเนาะ
โดยโดย
เจ้า
ไอ้เว้าซี้ข้อยสาธิตบ่เห็นความจริงเด้
อืม
เจ้า
บ่เห็นภาพจริงเลยเพราะ
แม่นๆ
บ่มีเงินซื้อเด้
ส่วนหลายน่ะ เออ
อืม
ในแอ้มก็ยังบ่มีนี่ยัง
โดยโดย
ขาดเขินอยู่ยังว่า
โอ้
ที่ว่านี่เนาะ
นี่ก็ได้แต่สังกะสี
อา
เฮ็ดไปแล้วค่อยเฮ็ดไป
อืม
แต่ว่าคือเห็นแล้วสภาพ
อันนี้
<laughs> ไปถ่ายบ่มีห้องน้ำนี่พอแห้งนะ
อืม
ลำบากเนาะ
ยากเนาะ
โดย
มันก็นี่บ่ซาไปกะ <laughs> โอ้ยพี่น้อง
เกือบเหยียบบ่
<laughs> คันบ่เห็นตัวจริงบ่รู้เด้
สาวนวล
โดย
ใครเป็นสาวนวลบอกให้เบรก
เบรกอยู่พอดีบ่
อย่างน้อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องยังประมาณคืบหนึ่ง
ดีแล้ววะ
แล้วก็ ปีหนึ่งสองปีแหละขุดมันบ่มีเงินว่าสิเฮ็ดนี่เราก็ได้สังกะสี
โอ้ย ข้อยรถ คิดว่าสาวนวลเว้าว่า
แต่ว่าไอ้นั่นก็บ่แม่นอันท่อซ้ำเป็นยางรถบ่
นี่
โดย
ยางรถใช้แทน
ยางรถ
ยางรถแต่แทนต่อ
เป็นท่อ โอ
อื้
สร้างว่าอีกแล้วบัดนี้บ่ทาย
ม ยางโดดบ่สิเอาเฮ็ด
โดย
ยางรถเด้อสะนวน
เอาแล้วเว้าไปแล้วบัดนี้
ยางรถใส่ท่อ
ยางรถ10 ล้อนั่นแหละ
ไปถ่ายเบิ่งยางรถ10 ล้อ
เออ
เอาขึ้นบ่เฮ็ดท่อมัน
แม่นเฮ็ดเป็นชั้นชั้นขึ้น
แม่น
โอ
แบบ
อ้าว
้
เรียงกันขึ้น
สร้างว่า
เออๆ
โอ้ย
แบบนี้ก็สร้างเป็นบ่นะ
ๆไปเบิ่งบ่สาวนวล
เนาะแปลกแท้อันนี้
ไปบ่ ข้อยน่ะคือ
เออ
เป็นปีเลยขุดปะไว้หั้นก็
เอ
เออ
จนดินก็กบมันเว้าเรื่องเงินนี่แหละบ่มี
อเออ
โอ้ย
เงินก็
ๆโดยปะไปเบิ่งปะ
ไปซะเดี๋ยวให้ทางเพิ่นพาไปเบิ่งเนาะจะได้
อยากเห็นนะข้อยก็ได้ แม
เจ้า
สาธิต
่น
ไปเบิ่งตัวจริงเอง
อยากเห็นตัวจริงเนาะ
ไอ้รูป
แม่นเนาะ
ข้อยก็บ่เคยเห็นจัก
เจ้า
อื
เทื่อ
มอือ
โดย
ไปซะเนาะ
ๆเพิ่งได้ยินเนาะเราก็ได้ อืมไปไสล่ะ
เด้นี่
โอ้ สร้างว่าแท้อันนี้
เด้นี่ท่อเนี่ย
โอ้ตีนรถใหญ่อันนี้นะ
แม่นติดรถ10ล้อ
ประมาณจักท่อนี่ จักตีน
ประมาณว่าเก้านี่แหละ
อืม มีคนพาเฮ็ดบ่แบบนี้นะ
แถวนี้เขาก็เฮ็ดเบิด
โอ
มันบ่มีเด้มันบ่มีเงิน
้ บ่มีเงินซื้อท่อน้ำ
ซื้อท่อแม่น
อืม
แล้วก็เอาตีนรถมาใส่ ว่าแต่กี้อั่นเขาจะแก่มาแต่ไสแก่มาถิ้มไว้แถวนี้แหละ พากันขนมาอั่นเฮ็ด
อื
แต่พู้นแหละแต่มาอยู่ใหม่ใหม่พู้นแหละ
ม
เพิ่นกันขนมา
มันก็สิทนทานได้ส่ำใดอันนี้เนาะ มันก็ คือว่าแหล้วมันก็จักหน่อยก็เต็มถ้าว่าเฮ็ดไร่หั้นนะ อืมก็พี่น้องเอ้ยบ่มีเงินก็เลยเอาตีนรถ มาเฮ็ดท่อห้องน้ำ คือว่าลงบ่อนเดียวเลยเนาะ
แม่
เพิ่งจะเฮ็ดบ่นี่นะ
แม่นเราก็เฮ็ดเราก็มีเงินเราก็ได้เงินอันเพิ่นมาช่วยเฮ็ดนี่แหละป้า
นี่คือห้องน้ำ ขาด ยังขาดแนวแอม
บ่แล้วก็ได้แต่
ขาด
มีแต่ได้แต่สังกะสีกับอันหัววิดแต่อย่างอื่นน่ะยังบ่ได้
สังกะสี
ยังขาดแนวแอมครับ
โดย
โอ้อันนี้บ่ว่าถาจะว่านะ
แม่
โดย ยังขาดแนวแอม
อันนี้คือหลุมส้วมเพิ่นบ่แม่นพี่น้องเอ้ย
เอ้า
ป๊า
สร้างว่าอีกแท้เว้ย
นี่แหละสุดแปลก
ว่า
บทขุด
โอ
สิซื้อฝาปิดกับปูเทได้ยังขาดปูเท
ข้อย้บ่สิ่งที่ข้อยบ่เคยเห็นก็เห็น
เฮ็ดแปลกที่สุดเนาะ
เจ้า
อ๋อกันบ่แปลกย้อนหยังดอกสมมุติแปลกย้อนบ่มีนี่เนาะคือว่าเฮ็ดไปเนาะทางพ่อเนาะ
เจ้า เจ้า
ไอเดียนี่พอเอามาได้ไสนี่
คนเรามันก็เลือกบ่ได้เนาะ
อันคิดเองนะเห็นนั่น เห็นเขาใส่ท่อแล้วใส่ตัวนี้เอามันบ่มีเด้
โอ
อืม้
ปกติเขาใส่ท่อเนาะแม่นเลย
โดย
ทีนี้มันบ่มีจำเป็นต้องใส่แบบนี้เอายัง
เอา
เว้าง่ายๆ
ขาด
มันก็เต็มไว้ได้ไปเนาะ
ก็
เจ้า
แต่มันก็ต้องแสงซึมไปเนาะ
เฮ็ดใช้ชั่วคราวเนาะ
เจ้า เจ้าพอได้แก้ไข
โดย
พอได้ก็เป็นปีเลยนะนี่
น้องมีก็สาธิตเบิ่งบ่นี้ว่าน้องมี
เจ้าระหว่างนี้
สาววันนี้บ่
จักสิอยู่บ่อนใดแหละยังบ่รู้
แหละระหว่างนี้แหละ โควิด
แล้วก็ยังคิดบ่เห็นว่าจักสิอยู่บ่อนใดเนาะ
โควิดแล้วก็ ต่อท่อออกมานี่ท่ออันได้แล้ว
โตท่อ เข้านี้ได้บ่ท่อน่ะทางพ่อ
เจ้า
สิเจาะแบบใดบัดนี้
อันพาวิด
เอ้า เอาลองเบิ่งดู
มันบ่มีเลยยังสิอันเขาว่าให้นี่ก็
จักเจาะตีนโลดบ่
เจาะพาวิดได้ใส่อยากได้พาวิดอยู่นี่
เอาเข้ามานั่งอยู่นี่ได้บ่นี่ทางพ่อ
บ่นั่งอยู่นอกพุ่นแล้วนี่
สิเฮ็ดออกมาพี่เนาะแบบว่า
อย่าเด้
ต่อท่อพี่
สิเท
โอ
อันเฮ็ดอัน
้
เจ้า
นั้น
ขาดปูนเทอยู่
โอ้
สิแอ้ม
ปูนนี่ยังบ่พอ
เรียกว่าเขามานั่งอยู่นี่เลยนะ
บ่
ไปนั่งก็บ่ได้แล้วเนาะ
นั่งอยู่พี่ต่อท่อ
เนาะ
โดย
ข่อยเสียแล้วว่าถามว่าให้เราไปนั่งอยู่หั่นเนาะ
เลิกเติบเลยจักเม็ดก็ทางพ่อนี่
เมตร50
แม่น 50
เมตร 50บ่ฮอด2 เมตรซ้ำ
โอ้ เลิกเติบเลยนี่พ่อพี่น้องเอ้ย แต่
แล้วบัดนี้หันยังขาดหยังแหน่ซะห้องน้ำห้องในเนาะนี่
ขาดแนวแอม
แล้วเอ็ม
เจ้าขาดที่แอม
ไอเดียของพ่อความคิดของพ่อเนาะ
โอ้ ไอ้กี้ว่าสิ้เอากะว่าทางนั้นนี่พอว่าสิเอาหยังแอมซะ
โอ สุดยอดสุดยอด
พาไม่เฮียก็ได้จังสีก็ได้บ่ได้บัง
โอ้
เจ้า
เออๆๆ
ยังขาดเงินอยู่จังหวะ
เนาะ
ก็แบบคือไอ้นั่นก็บ่แม่นห้องน้ำบ่น่ะ
ห้องน้ำ
แม่น
โอ
อ่ะนะ
ห้องน้ำ
้
เจ้า
ห้องน้ำเพิ่นเนาะ
เจ้า
แม่น
ถ้ามีในกระดังก็สีแอมเอาเนาะ
แต่ว่าเฮ็ดส่วนหลายก็แถวนี้ค่ะเพิ่นบ่ค่อยได้เฮ็ดก่อแบบคักแน่เนาะ
เจ้า บ่
บ่
ส่วนหลายมีแต่แบบใช้ไอ้แบบชั่วคราวนะบ่แนวแบบ
เจ้า
แม่น
เอาแนวไอ้สังกะสีทาไม้เหี้ยมาขัง
โดย
แอมเอาเลยเนาะ
พอก็หนึ่งมาถ้าเราเฮ็ดคักมันก็บ่แม่นดินเราเนาะ
โดย
ก็บ่รู้ว่าเราสิเฮ็ดหยัง
อยู่ชั่วคราวเด้เนาะ
มันคือสิเต็มไว้ได้อน้องมีนี่
สั่งง่ายไปแล้วกัน
จักแหละเออ
จะได้
มันซึมไปบ่
มีคือเก่า
ซึมเด้อมันเราบ่ได้ปูทางลุ่มเด้
บ่สอบบ่สวมได้ซะได้แล้วบ่
เออว่าถ่วมแล้ว
เพราะว่ามันอันนั้นปะเลยดิน
ก็เว้าง่ายๆก็
ซึมไปจังซี่เนาะ
มันก็ซึมลงดิน
ปล่อยให้มันซึมไปนำดิน
เทใส่กับไฟ
บัดนี้น้ำอาบเราก็เฮ็ดมันไปต่างหากเนาะ
เพราะว่าพาปิดกับบ่มี
โดย
โอ้
พาปิดกับแนวแอมเท่านั้น
โอ้มีแต่สองอย่างนี้
บ่ได้เฮ็ดเฉพาะบ่อนนั้นน่ะซะเนาะ
อืม
เฉพาะบ่อนถ่ายซะ
ปูนกับบ่หลายดอก
เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดบ่ท่าข้อยงงเด้ข้อย
โอ้โดย
เพิ่นสิเจาะแบบใดอันนี้
กะ
งูบ่
เอาฝาปิดเด้มาใส่
ว่าแบบเจาะเจาะใส่ท่อแบบได้ซะอันนี้
เจาะเวลาใส่ท่อหั้นนะพ่อ
ฝาปิดมาแล้ว
เนาะ
ใส่ของงอลง
เอ้า
เอามีฝาปิดเด้
ของงอ โอ
โอ้ของงอลงแบบซี้เลย้นี่
พระเจ้าจะฝาปิด
โอ
อ๋อเขาค่อย้เข้าใจแล้วเนาะ
ยังขาดฝา ปิดมัน
แม่นแล้ว
เว้าแล้วเฮ็ดของอก้มลงเลยเอ
เพิ่นเฮ็ดของก้มลงใส่นี่เลย
เจ้า
อ
โอ
อื
้
แบบบ่ได้เจาะ
ม
เจ้า
แบบบ่ได้เจาะแล้วก็นูนอันนี้ขึ้นมาสิได้บ่
เออเท
เท
อยากให้ตัวนี้มัน
เจ้า
แล้วก็เอาอันนั้นมาอัดเนาะ
สูงเนาะ
เจ้า
เอาบ่ท่าจะไปยืนข้างในจังได๋
อืม
ปลาตัวนั้นเจาะ
สิลง
โดย
แบบเจาะบ่ได้แล้วมันแตก
หันบ่ทันเด้
อย่างรถ 10ล้อนี่ไปขอเพิ่นมาบ่ต้องพอนี่น่ะ
ทะลุ
อันเขามาถิ่มในตะกี้เดี๋ยวนี้หั่น เขารอซื้อแล้วเดี๋ยวนี้ซุมื้อนี้
อื
อ๋อตะกี้น่ะเพิ่นทิ่ม
ม
โดย ถิ่มแถวป่านี่หลายเก็บเอายากกันเก็บก็ได้
ตะกี้ บ่มีคนซื้อตะกี้เนาะ
อื
โดย
มอืม
เดี๋ยวนี้เขาซื้อเด้เดี๋ยวนี้เนาะ
แม่นแหละ
เอาไปขายเนาะ
ขายแล้วเดี๋ยวนี้
เพิ่นเอาไปลอมเฮ็ดไม้เฮ็ดไม้เด้
แม่นทางโรงงานเขาซื้ออยู่ที่หนึ่งหา50 60พุ่นเด้เดี๋ยวนี้
อ
อืมื
มแม่นล่ะ
แม่นๆ
อันนี้หากะมุงแล้วบ่ซะ
เจ้าของมึงแล้วมื้อเช้านี่
ปาน
เมื่อวานนั้นคนข้างบ้าน
คักปานหยังเนาะ
จักสีจักแผ่นน่ะนี่
มาซอย
สามสี่บ่
สี่
เอามุกแน่นกว่าอันคอกอันนั้นก็เฮ็ดเด้เนาะ
อืม <laughs>
คอกนั้นก็เฮ็ด คุ้ยให้กว่าหยังเนาะ
อืมเนาะเอ้าเฮ็ดลองเบิ่งวิธีเฮ็ดแนวใด
หากะเฮ็ดภาพ
อืม
พอได้ใช้ได้หยังเนาะ
โอ้
เจ้า
ยคักๆๆคักพอเนาะ
แล้วไอ้ทางอันนี้ได้ต้องเอาดินคูนขึ้นบ่หรือจั่งใดหรือว่าเอาปูน
ดินคูนเนี่ย
เท เอา
เอาดินคูนขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็
ดึงคูนขึ้นระดับ
ปูนเท
ปูนเทใส่
เออ
ยังว่าขาดปูนนะ
อื
ก็ยังปูน
ม
สองศอกประมาณนี้แหละ
เพราะใช้แต่ปูนบ่ใช้ทรายด้วยค่ะ
ก็
แห่ทรายก็บ่มี
<laughs> ไปหาเก็บขี้ดินแห่บ่
ไปหา กินแถวนี้แหละเก็บ
อื
ยังบ่มี
ม
โดยเอากี่หินเอาบ่
จังว่า
เอากี่หิน
เอาแล้วกันมีให้
นะ
ว่า
โอ้แต่ว่าแถวบ้านเราบ่มีก็เพิ่นเอาหมากอิหยังดินแห่เพิ่นเอิ้นเนาะ
แม่นๆ
เจ้า
แม่น
ดินแห่หรือว่า
เอาดินทรายนี่แหละไปสนใจเอาเก็บขี้แถวนี้เราเก็บขี้แถวนี้แหละ
แม่น
หลาย
อืม
โดย
ใช่ก็หาสวนเอาแถวนี้
แม่นทราย
ส่วนแนวทางใน
เพราะว่ามันบ่มีในแถว
ธรรมชาติ
แนวทาง
ทาง
ส่วนเอาทรายบ่ยากปานใดดอก
อืม
แต่หลักๆนี่ก็คือปูนกับผาเอ
แม่นแนวแอบ
เจ้า
อีกสองอย่างนี่บ่ฮึ
เจ้าสองอย่างนี่แหละ
เออโอ้ย
แต่ว่าผาปิดนี่มีแล้ว
ยังว่าบ่มีแล้วผับปิดก็มันใช้บ่ได้แล้วตัวนั้นมันทับแล้วแตกทับแล้วมันแตก
เอ้า ตัวนั้นเป็นแนวใด
มันมีฮูวิดเนาะเขาเฮ็ดฮูไว้นะตัวนั้น
อ๋อ โอ
โอ
ใช้บ่ได้
้
้
คือแบบว่าอยากได้ผาอันที่เพิ่นเจาะเป็นรูหั้นเด้
เจ้า
อืมแต่น้อยจั่งใด
เจาะเอาบ่ได้
เจาะเอาก็ได้อยู่แต่มันแตก
จำแตกเนาะ
แต่ก็บ่เป็นหยังเราต้องเสี่ยงเด้
แม่นเลย
เออเพราะว่ามันต้องรูใหญ่อยู่แล้วเนาะ
เสี่ยงไปเจาะเบิ่งมันบ่มี
ขุดแต่หล่นน่ะบ่นี่น่ะ
โอ้
ได้ปีกว่าเลยสักคน2ปี
ว้าเพิ่นวางแผนไว้
ยังบ่ทันได้เห็นเพราะบ่มีเงินเฮ็ด
อื
บ่มีหยัง
ม
ก็เลยบ่ได้เฮ็ด
จับหน้าก็บิดหลังเนาะ
นี่แหละ
เจ้า
จับเขาน้ำ
คนเราเนาะความคิดอยากได้อยากมี
เจ้า
แต่ว่าเราก็บ่มีแต่ว่าเฮ็ดไว้ก่อน
เจ้า
อื
เอาเทื่อละอย่างเนาะเอาเทื่อละน้อย
ม
เจ้า คอยไปเทื่อละหน่อย
โดยโดย
โดยโดย ไปซอกหาแล้วก็บ่ได้ก็คือว่าน่ะ บ่ได้แต่ซื้อกินซื้ออยู่
แนวมีก็ว่ามีเนาะบ่ตัวจัดชื่ออยู่
โดย แม่นแม่น
แนวมันบ่มี ยังว่าขาดแนวแอม
ขาดแอมกับปูนเนาะหลักๆเลยก็ได้
โดย โดย
บ่ว่าได้สิไปเอาตองกล้วยเวลาขาย
ใช่เนาะ
เจ้ามาขึ้นนั่งคุณว่า
เจาะผู้เบิ่งนี่เนาะ
เด้อ
โดยแดด
โดยโดยไป
โดย
อ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเราก็ได้มาเบิ่งห้องน้ำห้องในทางน้อง มีเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องโอ้แปลกหูแปลกตาพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่งเห็นเนาะ
แล้วน้องมีมันจะยืนนี้ว่าได้ปะ
ก็หาก็เคยเห็นข้อยก็ได้เนาะ
คักเนาะ
พู้นแหละทางหลังพู้นก็เพิ่นเฮ็ดก็ใช้
อืม
ผ้าแอ้มเอาเนาะเป็นสังกะสีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แดด
ถือว่าก็ <laughs>
ร้อน
ห้องนี้เนาะ
มันอ้าวเนาะ
อื
เออ
แม่น
ม
ห้องน้ำข้างในเพิ่นก็สู้ชีวิตอยู่เนาะ
โอ้เนาะ
แม่น
คือคนเลย
โอ้แต่เกิดได้ข้อยก็เพิ่งเห็นได้ไอเดียแบบนี้นะ
ตีนรถ
มันบ่มีเนาะจักสิหาแนวใดใส่บัดมาเห็นนั่นเขาเจ้าอันเอาตีนรถมาถิ่มเนาะ
<laughs> เออ
อื
ตะกี้หั้นเต็มอยู่
อืม
ม
ก็เลยอัน
ออกไอเดียแบบนี้เนาะ
คิดแม่น
แต่ว่าความคิด
เออ
เออบ่มีท่อแล้วเลย
พ่อเจ้าดีได
แม่น
โอ
ไอเดียทางพ่อเพิ่นก็บ่
้
แม่น
ธรรมดาเนาะ
ผู้ลางคนก็ติดรถก็ติดรถซื่อๆแหละ <laughs> คิดหยังบ่ออก
อันนี้แหละเพิ่นว่าใช้เป็นประโยชน์เนาะ
แม่นแม่น
แม่น
ใช้เอาไปทิ้งเนาะ
อืม
เลย
ก็มาเบิ่งมาลุ้นกันต่อไปเนาะผลออกมาสิเป็นแบบใดข้อยหาก็เห็นแต่ภาพตอนนี้บัดอนาคตข้อยยังบ่เห็นอยู่ <laughs> เพราะเราบ่เคยเห็นห้องน้ำแบบนี้เดะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น สิเป็นแบบใดเด้ <laughs> เออ แม่น
เออเพราะว่า
แต่ใช้งานก็คือสิบ่โดนเนาะอาจสิเต็มไวอยู่เดะล่ะเอ้ย
ตัวจริงก็สิเป็นไปได้เนาะ
แม่น
อืม
แต่
เพราะ
มันบ่
ว่า
ว่ามันก็ตื้นๆ
คืออันท่อใหญ่ตัวเอาลงเนาะ
มัน
เออ
อันนี้มันเป็นอันนี้
จ้อเนาะ
อีกอย่างมันก็เม็ดปลายหนึ่งเด้บ่ท่า
กับ
เออ
ไอ้มีก็ยังไคกว่าบ่มีเนาะคันสิว่าแล้วก็พอได้ว่าไอ้ชั่วคราวหั้นนะสาวนวล
โดย
ฉุกเฉินเนาะ
ใครกลัวเนาะ
เอาไว้ใช้แต่พวกเฉพาะตอนหนัก <laughs> คันบ่หนักนี่แบบว่าเออหมุนป่าหมุนดอน
แม่นถ่ายหนัก ถ่ายเบาก็ภายนอกเนาะ
ทีนี้เนาะ
<laughs>
อืม
สิไป เปิดอันก้นทางไหนก็ย้านคนเห็น
อืมแม่นหั้นแหล้ว
มันแปลนเนาะ
ก็เว้าง่ายๆก็คือเรานี่แหละเนาะเคยเข้าห้องน้ำ
แม่นแม่นยามฝนนี่ที่สุดเลยยามฝนเนาะ
ลำบาก อืม
แม่น
มันก็เปื้อนเด้
บัดนี้ เรือนก็มีแต่ลูกสาวเนาะ
ยามฝนนี่ยากเนาะ
โดย
มีแต่ลูกสาวก็ลำบากแหน่หนักสุดก็คือน้องหมีแหละ
อืม
กำลังวัยแตกสาว <laughs> สิไปปืดก้น
<laughs>
ทั้งเชื่อเลยทั้งจริง
ปืดก้อย อันนั้นเนาะ
ระวังระวังเด้อเนาะ
เออ
ของป่าก็แนมหน้าแนมหลังเนาะ
อื
ย้านคนบ่หวังดีนำ
ม
บ่แนม
ก็ปานนั้นแหล้วเนาะ
โอ้หลายอย่างเดะ
เออ หลายสิ่งหลายอย่าง
เทื่อเรายังนั่งอยู่ฮ้วยจวดเอา
คนตกเป็นป่าบ่ได้
มา
คุบเอาแนวใด <laughs> คือคุบกบนี่เนาะ
แบบเขาก็อยากเข้าจักเขาอยากเข้าอยากออกจักเด้อ
เออ
อืมแม่นอันตรายได้ย้านเดะ
โอ้ย ก็มีแต่ระมัดระวังนำเนาะไปป่าไปดอนก็ได้ เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวานำเด้อ
งูก็หลายแถวนี้จังว่าย่านว่าจะเฮ็ดห้องน้ำ
อื ม
เออบ่มันก็มันเป็นป่าเนาะมันรกแน่
แม่น มันหก หลายอย่าง
บัดยามฝนนี่ขี้เข็บแมงงอดนี่มีบ่ล่ะแบบเขาในไอ้ในห้องในหยังหั้น
มี
อ
นะ
มี
ืม
มันต่ำเนาะ
โดยมันต่ำนี่ มันเลื่อยเข้าไป
อ
จับืงูพวกนี้เนาะระวังงี้เนาะ
ม
แม่น
อืม
อืม
โอ้ถือว่าอันตรายอยู่เด้
แม่น
ถือว่าโอ้เสี่ยงอยู่เนาะ
เสี่ยงอันตรายพร้อมเพราะอันนี้ก็เมื่อคืนนี้ฝนตกแรงบ่เมื่อคืนนี้
ก็บ่แรงปานใดคนอันทางเปื้อน
โอ
อืม้ แต่ว่าทางบ้านเราแรงกว่าซั้นเนาะ
พอดี พอดีดินเหนียวเนาะ
แม่น
อืม
แพงกว่า
พอได้ดินได้เออ
อืม
ดินได้
บัดยามฝนก็น้ำท่วมหมดเลยบ่แถวนี้น่ะ
ท่วมพระในเรือนเปียกเบิดในเรือนน่ะฝนตกแรงๆน่ะแบบ
ป๊าโธ่
มันอันนั้นนี่ฝนมันแรงมันพา
อา
ไปใน
อืม
เปียกเบิดเนาะ
คือสิ ไปกลัว
เออก็ขนเครื่องขนของ <laughs> เมี้ยนเครื่องเมี้ยนของอะ
เงิงเบิดแล้วเนาะสังกะสงสังกะสี
อืม
ยามฝนน่ะ
แล้วนั่นก็ได้
มันก็บ่อนรั่วก็รั่วเด้มันก็
อืม
เมี้ยนบ่อนนั้นมันบ่เปียกเครื่องก็ฮุบไปบ่อนเดียว
ฮุบพุ่นฮุบพี้แหล้วเนาะยามฝน
แม่น
ยากเลยเนาะ
คันว่าตกนี่แบบว่ายามลมนำนี่โอ๊ยอันตรายเนาะ
ป๊าเปียกเบิด
อืม
อื
มีฮอดบ่อนนั่งบ่อนอยู่
ม
อืม
ลูกเต้าผัด
ลำบากแต่ยามฝนเนาะ
แม่นยามฝน
หลายเนาะ
อืม
นี่
<chuckles>
มันยาก
อืม
คันยามเดี๋ยวนี้พออยู่คันฝนตกนี่อยู่บ่ได้มันเปียกเปียกเบิด
อืม อื ม
อืม
ฝนพามันลม
โดย
คันพายุมาแรงๆนี่ฮ้วยสังกะสีก็บุบบับบุบบับพู้นแหละ <laughs>
จักสิปลิวไปไสเด้อเนาะ
แม่น
<chuckles> จักสิตกเลย
ไคอยู่อันเรือนอันเจ้าเฮ็ดพ่อเจ้าเฮ็ดนี่มันก็ต่ำแน่เนาะ
แม่นคัน
ก็
แม่น
สูงนี่โอ๊ะ
โอ้ยอันตราย
สังกะสีมันย้าน
ไปเบิดเลย
แม่นๆ เป็นตาย้านอยู่เดะพู้นน่ะ
เอาจั่งใดก็สู้ๆต่อไปเนาะ
อืม เฮ็ดจั่งใดพ่อเจ้าก็เนาะเฮ็ดดีก็บ่แม่นดินเจ้าของ
บัดนี้ก็
เฮ็ดได้อยู่ชั่วคราว
แม่น ก็มาเบิ่งมาลุ้นมาชมกันตอนต่อไปเนาะห้องน้ำห้องในเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม <chuckles>
เป็นออกมาได้เนาะ
โดยก็คือหลักๆตอนนี้ก็คือยังขาดผ้ากระจาดกับปูนเนาะ
โดย
แม่น
4-5 คนนี่แหละ
อ้าวบัดนี้ก็มีแต่ว่าทางเอื้อยก็สิได้กลับป่าเด้อบัดนี้เด้อ
แม
เดี๋ยวให้ทางทีมงานเพิ่นเข้ามาเนาะบัดนี้เนาะ
่นๆโดย
โดยเอาจั่งใดก็สู้ๆเนาะอีหล่าเด้อ
สู้ต่อไปล่ะเอ้ยคนเรายังมีลมหายใจเด้อ
<chuckles> ระมัดระวังเด้อเข้าป่าเข้าดอนเนาะ
อา
สบายดี เนาะ
สบายดี
โดย
โดยสบายดี อ่ะโดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็คือบริเวณดินดอนตอนหญ้าที่เพิ่นอยู่อาศัยดินเพิ่นหั้นล่ะเนาะโดยทางเราก็มาโอมาลมมาดินก็บ่เคยเห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็แปลกหูแปลกตาคือว่าน่ะเนาะคนเราบ่มีก็หาเก็บสิ่งที่ พอใช้ได้ก็เฮ็ดไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยังดีว่าเพิ่นมีความคิดแล้วก็ปัญญาแล้วก็ ออกไอเดียเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาตีนรถมาเฮ็ดท่อห้องน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อได้เก็บ สิ่ง ถ่ายหนักถ่ายเบาหั้นล่ะเนาะโดย อ่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะผิดพลาดประการใดสาวนวลก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อมีกำลังใจสู้ต่อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปพบไปพ้อสาวนวลคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี